ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้ก็เอ่อ Toilet Tower Defense และซึ่งวันนี้ก็จะมาลงในส่วนของเอ่อ rank ต่อนั่นเองครับผมหลังที่เราลงไปเมื่อคลิปที่แล้วครับผมแล้วก็มีคนแนะนำเทคนิคมาเยอะมากๆครับผมตอนนี้เราก็ rank rank เหลือสองแล้วนะครับผมฮะและเป้าหมายของเราก็คือ rank สิบนั่นเองครับผมแต่วันนี้เรียกถึงหรือเปล่านะคนดูฮะอย่างน้อยก็เออสัก rank กันละกัน ซึ่งอันดับแรกกดไลค์ก่อนเลยคนดูฮะและก็คอมเมนต์เทคนิคกันมาได้นะครับผมฮะเราจัดทีมหน่อยละกันคนดูซึ่งตอนนี้นั้นเอ่อน้องๆบอกพี่ครับ hyper นี่แหละดีแล้วพี่ไม่ควรจะออกงั้นจัดเลยละกัน hyper ส่วนตัวต่อมานั้นที่เออน้องๆแนะนำมาก็คือตอนแรกเขาบอกกีเลเซอร์พี่ถ้าเกิดเอาอ่ะผมแนะนำแอสโตดีกว่าเพราะแอสโตนั้น slow ได้ดีกว่านะครับผมฮะก็เออจัดไปแล้วกันนะน้องชายเปลี่ยนจากกีเลเซอร์เป็นแอสโตนะครับผมเพราะว่ามัน slow หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอออย่างหนึ่งคือมันทั่วทั้ง map เลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะคนดูฮะแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือมันอัพเพลงหน่อยนะครับผมและตัวทำเงินเป็นซานต้าแล้วก็เออเลปิคอนนะครับผมคนดูฮะที่สามารถที่จะเออแบกได้นะครับผมมิววิ่งก็ได้นะคุณดูแต่ว่าคอมเมนต์บอกเลปิคอนก็ได้พี่ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวบูทที่ราคาแพงนะครับผมครับเพราะว่าเน้นรวยแล้วกันคนดูฮะเน้นทีมรวยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวก่อนแล้วกันมาซูมหา hyper เออซูมหา hyper เกลือนะครับผมคนดูอีกก็อุ้ยกล่องหมุนนานแต่ก็ยังเขาเกลืออยู่ดีนะครับผมฮะไม่ก็อ่าผมว่าจบนั้นจะเดินแบบเปิดตลอดทางหรือเปล่าคนดูมันเดินเปิดตลอดทางลองดูดิเดินเปิดรอบ map เลยนะครับผมรวยเกินไงหมอนี่ก็คนคนไทยดีกว่าคนดู เฮ้ยอย่าบอกก็ได้นะอย่าบอกได้นะหมุนน้ำแบบนี้โอเคเกลือนะครับผมฮะ เกลืออู้ดูดิคนดูเปิดตลอดทางเลยเปิดตลอดทางนะครับผม สวยเกินแล้วพี่แกเปิดตลอดทางคนดูเปิดตลอดทางนะครับผมฮะ เกลือทุกโอ้ย hyper หรือไม่ได้ hyper จริงคนดู อะไรอ่ะ สูตรนี้ได้อีกกันเหรอคนดูไม่ค่อยลองเปิดกันละกันนะครับผมสูตรนี้มึงเปิดทั่ว map คนดูเดินทั่ว map ดวงดีจริงได้ hyper มาตัวหนึ่งนะครับผมฮะเออไม่ก็ถือว่าดวงดีนะพ่อหนุ่มเกยินดีด้วยที่ได้ hyper ว่าแต่ทำไม hyper นั้นมาสุ่มง่ายขนาดนั้นเลยอ่ะ hyper สุ่มง่ายขนาดนั้นเหรอมาหนุ่มไอ้ไก่โอ้ my god hyper นี่แกเพิ่งรู้ตัวหรือว่าแกได้ hyper แกเพิ่งรู้ตัวอย่างนั้นเหรอพี่ให้เอาเอาน้องชายเลย โลกกลมนะก็เด้อเออโลกกลมนะว่าไงครับน้องชายพี่กำลังจะไปลงเอเลสเองสนใจไปลงกับพี่หรือเปล่าน้องสนใจไปลงพี่หรือเปล่าไอ้ไก่มันไปลงเอเลสหรือเปล่าเสื้ออะไรเองเนี่ยเสื้ออะไรเองวะอ่าเขาบอกว่าผมขอเปิดให้หมดก่อนงั้นได้เลยเดี๋ยวพี่จะรอคอยนะแต่เองก็ไม่จะได้ hyper แหละเออกล้องมันเยอะมันเยอะเทว่าคนดูเออกล้องเยอะจัดเลยอ่ะเดี๋ยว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 เอา ทำไมอ่ะคนดู ไอ้คนมันจะดวงดีมันก็ดวงดีนะคนดูดิโอ้โหตัวหนึ่งคุณว่ามันออก hyper สามตัวคนดู hyper สามตัวรวดโอ้โห my god งั้นเรียกเสียแล้วกันเสียเสียมาลงกับผมมาเสียเสียมาลงกับผมมันไม่ใช่แล้วคนดูครับผมว่ามันไม่ใช่แล้วคนดู อะไรอ่ะขออนุญาตเอ่อซื้อน้ำยาก่อนแล้วกันเพราะคิดว่าต้องต้องใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับน้ำยานี้ซึ่งเออผมก็จะเปิดสัก wave เจ็ดสิบแปดสิบแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะคุ้มกว่าแล้วผมแบบออกแล้วมากดอะไรเงี้ยนะครับผมมาน้องชายหากเราพร้อมแล้วก็เราไปลงกันเลยมันดวงดีเท่าว่าคนดูมันดวงดีเท่าว่าไปกันนะเอาใครเข้ามาเนี่ยเอาเอาสวยคุณลุงเงินไม่มีต้องมีเจ็ดร้อยก่อนถึงเรียกตัวได้คนดูต้องมีเจ็ดร้อยเงินไม่มีแล้วปิดคอมาต้องใช้เจ็ดร้อยอ้าวสวยแล้วครับน้องชายเราสวยแล้วน้องชายเราไม่มีเงินแล้วอันวาก็ไม่สามารถเรียกตัวได้เช่นกันใช่ครับพี่ชายใหญ่เออครับน้องเองไม่มีตัวเรียกตัวเหรอมันจะถึงฐานเลยแล้วนะมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยน้อง <laughs> มันจะรอดหรือเปล่าน่าจะรอดแล้วมั้งก็ดูฮะเอาตอนนี้เรามีเพิ่มมาสองร้อยเออแล้วนะครับผมฮะแต่ขอดูก่อนว่าถ้าเกิดมาลดไม่เยอะก็แปลว่าเราจะสามารถที่จะเรียกตัวได้แต่ผมว่าไหวปะวะคนดูลดเยอะไหมอ่ะ เยอะเปล่า โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้เออน้องชายเรียกมิววิ่งมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราลองเงินอีกสักนิดหน่อยเราก็สามารถเรียกเลปิคอนได้แล้วนะครับผมฮะก็น่าจะพาเอ่อที่จะแบกต้นเกมได้แล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมฮะผมใช้แค่สองหมื่น gem แต่ผมได้มาสี่ตัวโอ้โหน้องชายเองก็อย่างคุ้มครับน้อง <laughs> อย่างคุ้มมันได้สี่ตัวคนดูไม่ได้สามตัวนะครับผมมันดวงดีจังวะคนดูคนมันจะดวงดีมันก็ดวงดีนะผมเปิดไปเท่าไหร่คนดูสองหมื่นเหมือนกันแต่ผมไม่ได้สักตัวคนดูฮะได้แต่ toxic มานะครับผมเออไม่ก็ใช่แล้วนะฮะรอบนี้เหมือนเราจะเจอกับชายหนุ่มผู้ดวงดีมากๆครับผมคนดูฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าเองดูคลิปนี้อยู่ก็แล้วก็นะน้องชายเองไปสุ่มกล่องดีเจทีแมนต่อเลยเชื่อพี่น้องดีเจทีวีแมนมาแน่ๆน้องชายสองหมื่น gem เองสุ่มได้สี่ตัวปาฏิหาริย์แล้วคนดูเรียกปาฏิหาริย์แล้วนะครับผมฮะและซึ่งอันวาของเรานั้นก็เรียกในส่วนของเลปิคอนออกมาด้วยเช่นกันครับผมโต๊ะข้างหน้าตรงนั้นการเริ่มต้นของการลง rank ก็ขอเรื่อยๆเลยกันละกันนะครับเพราะคนดูฮะและจนในที่สุดเราก็สามารถผ่านบอสมาได้อย่าง easy ครับผมคนดูซึ่งก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคนดูฮะตอนที่เริ่มต้นเกมครับผมคนดูผมไม่เคยติด top ร้อยเลยพี่ยังไม่ถึงร้อย wave เลยครับน้องแต่พี่เล่นมาเนาะยังไม่ถึงร้อย wave เลยครับน้องชายเองว่ากี่ wave พี่ควรไปกดคูณสองดีครับน้องชายเองว่ากี่ wave ดีน้องพี่ได้ไปกดคูณสองได้พี่เปิดตอนนี้มันจะคุ้มนะครับผมมันจะเสียเวลามากๆเลยเพราะว่ามันคูณสองมันแค่เออสองชั่วโมงเองนะครับผมคนดูถ้าเกิดเปิดปุ๊บมันก็กินเวลาไปแล้วชั่วโมงกว่าๆแน่นอนอะ wave เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสองครับพี่โอเคครับน้องชายผมว่าจะถึงนะบอกว่าเราทั้งสามคนจะไปถึงนะครับน้องชายเรื่อยๆเราเข้ามาสู่ wave ที่ยี่สิบครับผมฮะพร้อมกับไปรู้ถึงเทคนิคใหม่จากทางบ้านนั่นเองครับผมก็ดูฮะโดยที่เจ้าหมอนั้นเรียก hyper ออกมาเป็นแถวนี้นั่นเองและซึ่งเจ้าหมอนั้นเรียก hyper เป็นแถวเรียงไว้ที่จุดตรงกลางครับผมก็ดูฮะนับว่าน่าสนใจอ่าเหมือนเขาจะเรียงเออ ในส่วนของ hyper ไว้เป็นแบบนี้เลยเหรอน่าสนใจอย่าบอกนี่เป็นเทคนิคหรือเปล่าครับน้องเทคนิคก็เปล่าเนี่ยมันคือสูตรลงอย่างนั้นเหรอครับน้องชายถ้าเกิดใช่แล้วก็รอบหน้าพี่จะได้เอาไปลงเอง <laughs> จดจำเทคนิคไว้เรียนรู้จากเอ่อ community นะครับผมฮะใช่ป่ะครับน้องชายเออใช่ครับโอเคจะจดจำไว้นะครับผมฮะจะจดจำไว้เป็นเทคนิคนะครับผมคนดูโอเคตอนนี้ผมจะพยายามเรียกเรียกตัวเอ่อแอดโทมาให้ได้ก็แล้วกันนะเพราะว่า ถ้าเกิดมีช่วย slow แล้วก็อาจจะพอไหวเพราะว่าลงสามคนมันก็จะยากขึ้นนะคุณดูฮะมันยากการลงหนึ่งคนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดลงแบบอันนี้ไม่ได้ community ด้วยนะครับผมต้องลงให้ได้หกตัวโอเคครับผมฮะน่าจะอัพกระตาเหลือกเลยน่าจะอัพเออ hyper กระตาเหลือกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขออัพ hyper ข้างหน้าของเราก่อนแล้วกันนะโอ้อันวามี God Bunny ด้วยนะครับผมคนดูฮะซึ่งเออผมก็จำไม่ได้ว่าคนดูว่าตัวนี้มันทำอะไรได้แล้วมัน buff อะไรได้แล้วตัวนี้แต่ก็เจ๋งดีอันวาอย่างรถตัวนี้ก็ดีมากเลยนะอันวาโอ้ my god คนดูเรียงเป็นตับเลยผมว่าไม่น่าใช่หกตัวแล้วน้องอันนี้ไม่น่าใช่หกตัวนะน้องนี่มัน <laughs> สิบตัวน้องสิบตัวเลยทีเดียวนะน้องเอ็งจะอัพหมดเหรออ่าแอดโทนะต้องเวลตันก่อนถึงจะ slow ได้แต่ว่ามัน slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะรอบ map เลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเออฟาร์มเงินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะเพื่อที่จะอัพตัวละครเนาะก็นั่นแหละฮะตอนนี้เหมือนว่าทีมของเราเริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วครับผมฮะโดยมีในส่วนของอันวาดูแลข้างหน้าส่วนผมนั้นดูแลตรงกลางนะครับผมแล้วก็เอ่อลัคกี้บอยของเราดูแลในส่วนของโซนข้างหลังนั่นเองครับผมก็ดูฮะรวมไปถึงตรงกลางด้วยและในรอบนี้ถือว่าเป็นทีมที่ดีและก็ดวงดีด้วยเช่นกันและพอเราอัพตันปุ๊บมัน slow อู้ทั่ว map จริงๆคุณดูฮะคุ้มอยู่ระยะมันเจ็ดสิบเลยนะครับผมเพราะว่ามันบวกระยะของเออและพิคอนและพิคอนด้วยนะครับผมฮะเราตั้งดีเจได้ไหมตรงนี้ เราตั้งไม่ได้เหรอ เราตั้งในวงนี้ถ้าเกิดตั้งได้แล้วก็ผมบอกเลยว่า boost เราจะได้ไกลเลยนะครับผมผมมาจะลนนะครับพี่ฝนตกครับน้องชายตั้งแต่ถ้าเกิดเองอัพในส่วนของเออ hyper ข้างหลังสำเร็จแล้วก็เองหลุดได้เลยนะครับน้องพี่ขอแค่นั้นก็พอผมว่าถ้าเกิดเราหามุมดีๆแล้วพอตั้งได้นะโอ้ยนี่ไงคุณดูมันต้องได้นะเนี่ยต้องหามุมดีๆนะครับผมสักเออ ตรงไหนดีคนที่มันสามารถ boost ได้ทั้งหมดสิบตัวพร้อมกันนะครับผมอะตรงนี้แล้วกันนะผมว่าได้ ถ้าเกิดบวกระยะเข้าอีกก็น่าจะได้คนดูเรามีและมีคนบวกระยะด้วยนะครับผมอะมีระยะเพิ่มขึ้นมาด้วยทีนี้โอเคน่าจะถึงสิบตัวอยู่พร้อมกับเออเราสามารถเรียกเพิ่มไปด้วยนะครับผม ใช้ได้เลยครับน้องใช้ได้เลยเออได้แล้วคนดูได้แล้วได้แล้วได้แล้วและตอนนี้ก็น่าจะชิวๆแล้วคนดูฮะจนถึง wave ห้าสิบเลยก็แล้วกันแต่ว่าเรา wave ที่สี่สิบแปดเรามาถึงเออเออใช้เวลายี่สิบเจ็ดนาทีห้าสิบวินาทีก็ถือว่าไวไหมคนดูถือว่าก็ถือว่าไวจะได้นะผมเพราะว่ามันมาสามคนถ้ามากันสี่คนก็ตึงกว่านี้นะครับผมฮะแต่ว่านั่นแหละคนดูสองคนถือว่าใน rate ที่พอประมาณนะครับผมไม่ได้ยากไม่ง่ายเกินไปเนาะแต่ไปคนเดียวจะดีกว่าผมกำลังดูคลิปทุกครั้งให้เทรดราคาเพิ่มไปสองเท่าพอดีเลยโอเคครับน้องชายดูไปเล่นไปเป็นผมผมก็หาดูไปฟังเพลงไปอะไรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันนานมากนะคนดูต้อง เอ เอฟ เค นะครับผมแบบโหมดเนี้ยมันนานเกินเนี่ยคนดูฮะมัน buff อยู่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเออมัน buff อะไรนะครับผมสลับตัวนี้นะคนดูลืมแล้วคนดูมัน ระยะไหมไม่หรือว่าความเร็วในการจู่โจมผมก็จำไม่ได้ลืมแล้วครับที่จำได้ก็เออคอมเมนต์ไว้แล้วกันสลับเออ God Bunny นะครับผมฮะอ่าตอนนี้เรามาถึง wave เจ็ดสิบแล้วก็ดูฮะมาถึง wave เจ็ดสิบแล้วถือว่ามาได้ไกลจะได้แต่ผมชอบอันวาอย่างอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ เอ เอฟ เค เลยก็ดูฮะมันเดินไปเดินมานะก็ดูไอ้น้องอันวานะครับผมฮะดีมากอันนี้ดีมาก คือตั้งใจเล่นนะง่ายคือก็ดูมาแล้วตั้งใจเล่นมากแล้วเขาบอกก็ดูเจ็ดสิบ wave นี่แทบจะไม่ยืนนิ่งเลยก็ดูฮะเดิน up ตัวไปมาไปมาไปมานะครับผมเขาเรียกว่าเอออินเกมเกินร้อยนะครับผมฮะอินเกมเกินร้อยเลยซึ่งตอนนี้ก็เออน้องอันวานนั้นจะเรียกในส่วนของเออเหมือน cameraman มาตั้งตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันบวกเอ่อ damage แล้วก็บวกความเร็วการโจมตีนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันโจมตีแรงนะคนดูแรงกว่า Hyper อีกแต่ว่ามันตีช้าเฉยนะสำหรับเออไอตัวเนี้ยไม้เป็นบอลนะครับผมฮะอ้าวน้องชายหลุดน้องชายกลับมาแล้วคนดูเพิ่งรู้ว่าหลุดแล้วน้องเพิ่งรู้เองหลุดแล้วเนี่ยเอาละตอนนี้ลูกทีมก็เป็นประมาณนี้ซึ่งตอนนี้เออทั้งหมดแปดสิบ wave แล้วแล้วก็เออเราได้ทั้งหมดสิบหกตัวครบแล้วนะครับผมฮะหวังว่ารอบนี้นั้นจะไปได้ไกลถึงเก้าสิบ wave นะครับผมบอกเลยว่าเปื่อยใช้ได้เพราะตอนนี้ก็คือเหลือแปดสิบนาทีก็รู้ว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดเราใช้คูณสองใช้คูณสองก่อนแล้วก็คนดูเวลาจะเสียไปทั้งหมดแปดสิบนาทีกันเลยทีเดียวนะครับผมฮะแต่ว่าค่อนข้างจะน่าเสี่ยงอยู่นะครับผมเพราะตอนนี้ก็บอสเอ้ยบอสมาแล้วคุณดูบอสคาโก้เขาเล่นมาแล้วนะครับผมงานวาก็มาดูก่อนใช่ไหมว่าตัวอะไรมันจะออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมอันวาดูเร็วตัวอะไรออกมาอ๋อตัวนี้ออกมานะครับผมตัวอะไรอะตัว Greed นะครับผมคนดูเป็น Greed Toilet นะครับผมเป็นบอสด้วยมันใช่ไหมนี่เป็นตัวบอสไหม โอเค อู้อึดนะเขาดูอึดไปเล่นนะอึดจะได้นะครับผมสำหรับเออกรีดเฮ้ยเขาดูฮะอันวาเพิ่งกลับออกมาเขาดูไปว่า หรือว่าอันวาอันวาออกไป boost ใช่ไหมเมื่อกี้ออกไป boost มาใช่ไหมผมว่าถึงเก้าสิบ wave เพราะเขาดูผมไม่ชัวร์ผมขออนุญาตไป boost กันละกันผมจะเชื่อมั่นในอันวาละกันนะครับผมฮะผมกลัว boost ไม่ทันคุณดูฮะเราไม่รู้ถึงร้อย wave หรือเปล่าเพราะงั้นแล้วเออขออนุญาตเชื่ออันวาโดยการออกมา boost ก่อนละกันซึ่งเออจะทำการ boost ในส่วนของดวงนะครับผมไม่ใช่ดวงสิ เอ็กซ์ พี นะผมแล้วก็เงินนะครับผมอ่ะประมาณเลยสองอย่างนี้เนาะเห็นไหมคุณดูมันจะเสียเวลาไปเยอะมากหากเราเออมา boost ก่อนที่เราจะลงนะครับผมแนะนำว่าอ่าต้องลงไปเยอะก่อนค่อย boost นะครับผมเอาว่าเขาดูเริ่มอึดๆนะครับเขาดูฮะเริ่มอึดมากๆบอสอึดมากอันวาอันวาเริ่มลุกลี้ลุกลนนะครับผมเพราะว่าเมื่ออึดเกินไปแล้วอันวาเริ่มจะไม่ไหวแล้วเช่นกันอันวาเดินไปเดินมาไม่ว่าตัวเขาจะหมดแล้วก็ตามนะครับผมมาตอนนี้อันวาเงินเหลือมากๆอันวารู้สึกดีใจที่มอนตายหมดอันวากำลังเต้นนะครับผมดูอันวาอันวากำลังเต้นอันวาดีใจมาแปดสิบห้า wave สิงั้นสินะอันวาแล้วพวกเราจะไปถึงร้อย wave กันใช่ไหมล่ะพวกใช่ไหมอันวาแน่นอนโอเคอันวาก็หวังอย่างนั้นใช่ไหมน้องชายเอ้ยไม่ได้ดิผู้หญิงหรือเปล่าอันวาน่าจะผู้ชายนะครับผมคุณดูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาต้องทำสำเร็จแน่นอนคุณดูแล้วเดี๋ยวก่อนนะตัววิ่งเริ่มมาคุณดูไอตัววิ่งนี่มาแล้วจะหยุดยังไงแล้วจะหยุดมันยังไงคุณดูโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหคุณดูฮะได้มา สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมคุณดูมาได้แปดสิบแปด wave นะครับผมเออไม่ก็ใช้เวลาหนึ่งร้อยสองนาทีนะครับผมดีนะคุณดูถ้าเกิดเราไปกดตอนที่ wave เออเก้าสิบแล้วก็ผมบอกเลยไม่ทันดีนะเราเชื่ออันวานะครับผมดีเชื่ออันวาซะก่อนอ่าแต่เวลาของคูณสองเรายังเหลืออยู่แปลว่าเราสามารถลงได้อยู่โดยที่เราไม่ต้องกดเพิ่มนะครับผมมาโอเคเหลืออยู่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมคุณดูแล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่อ่าได้แค่ตาเดียวไหมก็ดูถ้าเกิดลงได้เจ็ดสิบ แปดสิบ wave ก็เราจะกลายเป็นเออปักเกอร์เอนทูไซเอสนะครับผมก็ดูฮะแต่ว่าก็ต้องต้องหมื่นห้าเลยกว่าที่จะเออกลายเป็นสีทองแล้วก็ได้ skill มานะผมก็ถือว่ายากใช้ได้นะครับผมตอนนี้ก็คือขออนุญาตลงต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมฮะไปลงครับพี่โอเคลงรู้สึกว่ารอบนี้ จะมาทุกสายพันธุ์เอ็งรีบจัดตัวกันเลยน้องชาย <laughs> แต่ละคนเออแต่ละคนพึ่งพาได้สุดไปเลยนะครับผมงั้นจัดไปเลยกันแล้วกันนะครับน้องชายรอบนี้รู้สึกว่าจะมาเออสี่คนแล้วก็เราต้องแบ่งเพราะทีมเราตัวเขาจะน้อยมากครับผมคุณดูฮะบางคนก็ยังไม่มีตัวฟาร์มเงินเลยแต่ว่า เลข เอฟ ซี นะครับผมกันเด้อไปกันครับผมเอาล่ะเดี๋ยวพี่ขอฝากต้นเกมไว้แล้วกันนะครับน้องชายเดี๋ยวพี่จะหาเรียก hyper กันแล้วกัน <laughs> คนดูเออข้างหน้ามียังอยู่พี่ก็อุ่นใจน้องชายเออตัวละครเริ่มต้นเลยดีกว่าเออตัวละครเริ่มต้นเลยมียังอยู่อุ่นใจอีกคนนึงก็มีตัวนี้ดีว่ะคนดูเออไปถึงเจ็ดสิบ wave หรือเปล่าวะซึ่งเออตอนนี้เราขาดอีกแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มเราต้องพยายามไปถึงเจ็ดสิบหรือแปดสิบ wave เพื่อที่จะเออให้ได้นะครับผมก็ดูฮะแล้วหลักก็น่าจะเจ็ดสิบแหละครับครับผมก็ดูฮะถ้าเกิดเรามีคูณสองด้วยนะก็ดูฮะเดตาแต่แรก Free Fire โอเคครับน้องดูจากการแต่งตัวแล้วใช่แหละน้องชายหมัดน้ำแข็งนะพี่ก็พี่ชายก็เคยใส่น้ำหมัดเนี่ยพี่ชายเคยใส่นะครับน้องชายใน Free Fire เอาล่ะเดี๋ยวพี่แบกเองแล้วกันนะครับน้องชายพวกเองแล้วก็เลือกตัวที่ดีที่สุดของเองกันไปเลยนะเดี๋ยวพี่ที่เหลือพี่เคลียร์เองน้องพี่เคลียร์เองพยายามจะเรียก hyper ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า hyper จะพอแบกได้ส่วนข้างหน้าเองอยู่รวมกันสาม unit สี่ unit อุ่นใจเลยคนดูฮะอุ่นใจสุดไปเลยเอาสี่ unit เฮ้ย hyper อ๋อไม่ใช่ hyper นะครับผมไม่ใช่ hyper <laughs> เป็นเอ่อ unit ธรรมดา <laughs> แม่เกือบอุ่นใจแล้วไหมล่ะตอนนี้แต่ว่าเรายังดีที่มีในส่วนของเออท่านหน้าเกนะครับผมเพื่อที่จะแบกตอนต้นเกมได้นี่ hyper ประมาณนี้ครับผมเป็นสายฟ้าดูผ่านๆก็ก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับผมเราขอใช้แผนเดิมของน้องชายจากเอ่อรอบที่แล้วแล้วกันคือการตั้งเรียงเรียงกันนะครับผมคุณดูฮะเพื่อที่จะแบบว่าเอ่อ ยิงตรงกลางได้แบบรัวๆเลยนะครับผมพี่ครับผมว่าเราควรฟาร์มเงินก่อนจะวาง hyper นะครับผมเพราะว่าเพราะว่าเพราะอะไรน้องเออก็จริงของเอง เรายังตัวฟาร์มเงินเลยฟาร์มไม่เสร็จเลยดีกว่าเออได้ได้ครับน้องพี่มือใหม่พี่โทษทีละกันนะน้องพี่โทษทีละกันมือใหม่พี่ชายเหลือคูณสองแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งพี่ชายต้องไปให้ถึงเจ็ดสิบ wave เพราะงั้นน้องชายช่วยกันนะน้องได้โปรดช่วยกันโอเคครับน้องน้องให้ auto งั้นจัดไปเลยละกัน auto ไหวหรือว่าเขาดูมันสี่คนเลยนะสี่คนจะยากกว่าการลงหนึ่งหรือสองคนหรือสามคนนะครับผมฮะคือเดือดอะง่ายๆถ้าทีมไม่ work ก็คือแพ้นะครับผมใช้เวลานานแน่นอนตัวเงินนายล่ะเหมือนจะไม่มีตัวเงินหรือเปล่าเจ้าหมอนี่เราโอเคคนดูฮะ โอเคเหมือนจะไม่มีตัวเงินนะครับผมโอ้โหพึ่งพาสุดไปเลยทีมของเราเรามือใหม่เอาไม่เป็นไรครับน้องชายมือของเรามันก็เอ่อหาตัวเงินก็ยากนะครับช่วงนี้นะครับผมซานต้าก็ราคาแพงแค่ได้อย่างน้อยก็สองร้อยอ่ะคนดูสองร้อยเจมนี้เห็นอ่ะเดี๋ยวเรามาทำอะไรกันเนี่ยพวกเองเนี่ยไปทำอะไรกันเนี่ยชีวิต ชีวิต <laughs> ไม่ได้แค่เล่นกันเหรอโอ้โหมันเล่นอะไรในกองเนี่ยพระเจ้าทีมของฉันทีมของฉันจะรอดหรือไม่จะถึงเจ็ดสิบ wave หรือไม่โอเคหกสิบหก wave ไม่รอดนะครับผมก็ดูฮะ <laughs> ไม่รอดไม่ก็ได้พันสี่นะครับผมฮะไว้ถึงถึงก็เย่แล้วไม่ถึงน้องเออจบแล้วเจ็ดสิบ wave ไม่ถึงเลยโอเคเรียบร้อยนะครับผมรู้สึกว่าจะไม่ได้ดูซิว่าจะขายกี่แต้มนะครับผมเสียดายมากนะเพราะว่ามันลงสี่คนแล้วมันลงยากมากๆครับผมฮะเอ่อทำให้แบบว่ามอนมันเริ่มตึงๆทำให้แบบไม่ถึงเจ็ดสิบ wave นะครับผมก็ถ้าเกิดลงสองคนน่ะน่าจะเอ่อพอได้ไปถึงเจ็ดสิบ wave อยู่เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราเหลือเดี๋ยวเราไปลงคนเดียวแล้วกันอ้าวแล้วค้างด้วย โอเคได้ได้ละได้แล้วมาอ่าเหมือนจะเหลือแค่ห้าร้อย point เดี๋ยวเราเออลงเองกันแล้วกันเขาดูลองลงคนเดียวดูแล้วกันนะครับผมซึ่งเวลาเหลือครึ่งชั่วโมงอาจจะไหวอยู่คนดูฮะใช่ไหมครึ่งชั่วโมงอาจจะพอได้ไปถึงเจ็ดสิบอยู่นะครับผมอ่ามา skip แล้วกันคือตอนนี้เราลงแบบ auto นะครับคนดูฮะก็คือแบบ skip รัวๆซึ่งตอนนี้เหลือเวลาแค่เก้านาทีเรามาถึงหกสิบ wave แล้วแล้วเราก็ใช้เวลาเพียงแค่อ่ายี่สิบห้านาทีเท่านั้นจากเออก่อนหน้านี้คือถ้าเกิดเรามาถึงหกสิบ wave ก็ใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีเลยก็ว่าได้ครับผมคนดูถือว่าลงคนเดียวง่ายกว่านะครับผมฮะง่ายกว่าเยอะเลยแต่ว่ามันไม่ได้ commu เดี๋ยวคนดูใช่ไหมลงคนเดียวไม่ได้ commu เดี๋ยวเรากด auto แบบรัวๆแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่าเอ่อจะไปเท่าไหร่ซึ่งผมกล่าวว่าเหลือค่าห้านาทีปุ๊บเราก็ทำการเอ่อขาย unit ทิ้งกันแล้วกันนะครับผมคนดูฮะโอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็คือ wave เจ็ดสิบสามแล้วผมทำการขาย unit หมดแล้วนะครับผมฮะเหลือแค่ห้านาทีเท่านั้นคนดูฮะก็เผื่อๆแล้วกันเพราะว่าวันนี้เรากะจะเอาแค่ตอนนี้คือกะเอาแค่ห้าร้อยแต้มนะครับผมเพื่อที่ทำการอัพในส่วนของเอ่อ rank นะครับผมมาคนดูเรียบร้อยนะอันนี้น่าจะได้สักเจ็ดสิบไหมเจ็ดสิบไหมคนดูอ่าตอนนี้ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โหได้มาเยอะมากนะครับผมลงคนเดียวจริงๆก็เสร็จแล้วแหละคนดูผมว่านะเผลอๆแม่งไป rank สี่ rank ห้าแล้วแต่ว่านั่นแหละคนดูฮะมัน มันแบบอยากเล่น เอฟ ซี มากกว่านะครับผมโอเคเรียบร้อยเหมือนว่าต้องใช้อีกหมื่นเอ่ออีกอีกสี่พันแต้มนะครับผมเพื่อจะทำเป็นเอ่อขั้นสี่เนาะซึ่งตอนนี้เรามาถึงขั้นสามแล้วขั้นสามก็คือสามารถเอ่อเรียก unit เพิ่มได้อีกหนึ่ง unit เหรอก็โอเคก็โอเคนะคนดูจากสิบหกเมื่อกี้กลายเป็นสิบเจ็ดตัวแล้วนะครับผมฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยและพอหมื่นห้าปุ๊บจะกลายเป็นเออขั้นสี่นะครับผมฮะแล้วก็ขั้นห้าถึงจะปลดล็อก perk ได้ใหม่ก็น่าจะอีกนานเลยคนดูฮะก็ใช้ สองหมื่น ในการเป็นขั้นห้าก็เฮ้ยก็แป๊บเดียวเดี๋ยวคนดูไม่นานนะครับผมเหลือแค่เออเหลือ เก้าพัน แต้มถือว่าชิวๆคนดูฮะลงแป๊บเดียวจะได้แล้วมั้ง เก้าพัน แต้มนะครับผมแล้วก็ค่อยแบบปั่นไปลงคนเดียวเรื่อยๆนะครับผมผมว่าแป๊บเดียวอ่ะได้แล้วก็ยัดคูณสองอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้กันคนดูฮะหรือว่าอยากแนะนำเทคนิคไหนหรือว่าอยากให้เล่นแบบทีมแบบไหนก็ขอเป็นเวลาการคนดูอย่างที่เราทีม legend อย่างเดียวเอออะไรเออที่มันเป็นคอนเทนต์ได้นะครับผมคนดูฮะก็เออคอมเมนต์ละกันคนดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ล่ะบ๊ายบายครับผมหวังว่าจะได้นะดิวแมนเนี่ยคนดูแต่เราก็ยังทำลายสถิติเออหนึ่งร้อย wave ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมฮะต้องลงทีมไหนถึงร้อย wave นะครับผมก็ไว้ค่อยรอดูกันแล้วกันนะว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผมบ๊ายบายฮะ